ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับมงกุฎเพชรกันนะครับ โดย ยู จี ซี ชิ้นนี้จะมีชื่อว่า Diamond Crown of BD นะครับทุกคน นี่จะเป็นมงกุฎเพชรทรงแหลมนะครับ และเมื่อเราใส่แล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ และด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทรงแหลมขึ้นมาแบบนี้เลย และ map ที่ทำการแจก ยู จี ซี ชิ้นนี้นะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Pet Race นะครับ เป็นการแข่งวิ่งสัตว์นั่นเอง เรามาถึงก็ขี่เจ้าแมวก่อนเลยนะครับ และวิธีการรับนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่า Limited ยู จี ซี ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเล็กๆอยู่นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นการสุ่มดวงโดยมีโอกาสที่เราจะได้รับเนี่ยที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และโอกาสในการสุ่มเนี่ยเราจะได้ทุกๆ ครั้งที่เราออนไลน์ครบ สามสิบ นาทีนะครับเพื่อนๆ ครบ สามสิบ นาทีเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้โอกาสหมุนมา ห้า ครั้งด้วยกัน แต่สำหรับคนที่เติมพรีเมียมนะครับ ทุกๆ ห้า นาทีเนี่ยก็จะได้โอกาสหมุน สอง ครั้ง ไอเทมนี้จะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับทุกคน ตอนนี้มีโอกาสหมุนวงล้อ สี่ ครั้งนะครับ มาลองสุ่มดวงกันดู ไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ไหมนะครับ โอ้โห ไม่เฉียดเลย ได้อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้ เลย โอ้โห ใช้ดวงจัดๆอย่างเกลือครับทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บเวลาเพื่อรับโอกาสหมุนต่อแล้วนะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมมาลองสุ่มดวงกันดูนะครับ เพื่อจะมีโอกาสได้ ยู จี ซี Diamond Crown อันนี้นะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ